สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่าเกมนะครับ เกม PES สองพันยี่สิบ นะครับ เพื่อไม่ให้เกมกระตุกนะครับสำหรับใครที่มีโทรศัพท์แบบแรมน้อยๆนะครับ คือสามารถตั้งค่าได้เพื่อให้มาเล่นกลับมาเล่น กราฟิก หกสิบ นะครับ เล่นสบายๆนะครับ นี้ผมจะมาแนะนำแอปนะครับ กดไปที่ Play Store นะครับ ตัว ผมจะมาบอกว่าแอปอะไรนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์คำว่าเกมนะครับ Game Booster อันนี้มีพิมพ์แล้วนะครับ Game Booster กดไปเลยนะครับ อ่านี้เป็นอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ Game Booster นะครับ อันนี้เป็นแอปนี้สามารถซื้อได้นะครับ สิบ บาทนะครับ แล้วก็สามารถจ่าย ผ่านบัตร True Money ก็ได้นะครับ แล้วก็นี้ผมได้ซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี้ผมจะเปิดเลยนะครับ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ อันแรกนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มันจะบอก รายละเอียดของโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ อันนี้เราไปเปิดที่ Boost Config นะครับ เราไปกดทั้งหมดนะครับ ให้มันเป็นขึ้นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ กดไปที่ จี ที เอ็กซ์ Tool นะครับ อันนี้ ลากนะครับตัวนี้นะครับ เรามาลากไปถึงที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็กราฟิกเนี่ยส่วนของ เอช พี เอส นะครับ frame rate นะครับ ในการเล่นของเรานะครับ อันนี้ผมจะตั้งที่ สามสิบ frame rate นะครับ แล้วก็กราฟิก เป็นอยู่ที่ smooth นะครับ อันนี้ความชอบของผมนะครับ ผมตั้งแล้วนะครับ รู้สึกว่าเล่นได้ดีนะครับ โอเค กด next ไปเลยนะครับ มันจะทำการ optimize นะครับ โอเค แล้วก็กดยกเลิกนะครับ อ่า มัน optimize ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ผลนะครับ ในการเล่นเกมนะครับ ว่า กระตุกหรือเปล่านะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ อ่า นะครับ ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ อ่า ให้ทุกคนดู before นะครับ วิดีโอแรกนะครับ กราฟิก หกสิบ frame rate นะครับ อ่า มันจะกระตุกนะครับ อ่า ดูนะครับ นักเตะส่งบอลก็ส่งบอลอย่างอย่างกระตุกนะครับ แล้วก็ แล้วก็ให้ทุกให้ทุกคนสังเกตดูนะครับ after นะครับ อ่า นี้ผมตั้งค่าไปเรียบร้อยนะครับ ใช้แอปไปเรียบร้อยนะครับ โอ้ อย่างลื่นเลยนะครับ ดูนะครับ อ่า อย่างลื่นเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครๆที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ให้กด ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าหากว่าใครต้องการตั้งค่าก็ตั้งค่าได้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน เพื่อไม่ให้การผิดพลาดวิดีโอใดนะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ